โอ้ ถ้าจะเหนียวขนาดนี้ต้องเรียกตัวช่วยแล้ว เกม Ragnarok Idle Adventure เกม Ragnarok สุดเทพเปิดใหม่ ต่อให้คุณไม่มีเวลาก็เทพได้ ซึ่งในเกมนี้มีทั้งโหมด PVP สุดเดือด แล้วก็ยังมีพวกโหมดต่างๆ มากมายให้คุณได้เลือกเล่น และไม่ต้องกลัวเหงาอีกต่อไปเลย เพราะว่าเกมมันจะมีคู่หูและก็สัตว์เลี้ยงให้กับคุณด้วย โหลดได้แล้ววันนี้ อืม ได้พลังจาก Ragnarok Idle แล้ว อย่างนี้ต้องยิงเข้าแน่นอน อืม
อืมยิงมาเถอะครับ ผมยิงนานจนเมื่อยแล้วเนี่ย
สุดแรงเกิดนี่
อ้าว เฮ้ย ประตูหายบอลหาย
<laughs> ถ้าจะขนาดนี้ผมไปเล่นเกม Ragnarok Idle ดีกว่า โอเค ตอนนี้คือเราอยู่ในหน้าตัวเกมแล้วนะ เกมนี้มีชื่อว่า Ragnarok Idle Adventure ก็ผมเกมสุดเจ๋งมาใหม่นั่นเอง ซึ่งตอนที่เราเข้ามาแรกๆเนี่ยคือคุณอาจจะงงว่าเนี่ยเอ้ย เราต้องทำยังไงต่อเรื่องอะไรเงี้ยเฮ้ยตัวละครของเราเดินไปไหนหรืออาจจะมีคำถามเกิดขึ้นมากมายใช่ไหมอาจจะยังไม่เข้าใจในตัวเกมหรือว่าอาจจะยังงงอยู่ไม่ต้องกังวลครับผม ซึ่งในวันนี้ก็คือจะพามาดูระบบคร่าวๆหรือว่าจะมาอธิบายสิ่งต่างๆที่คุณต้องรู้อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งแต่แม้ตอนที่เราเข้าเกมแรกๆตัวเกมจะสอนเราอยู่แล้วใช่ไหมว่าเนี่ยเราต้องเล่นยังไงหรือว่าต้องทำยังไงอะไรบ้าง แต่ว่า หลายๆคนก็น่าจะกดข้ามด้วยอะไรอย่างงี้นะคืออาจจะพลาดสิ่งสำคัญไปได้ คือไม่ต้องกังวลกับผมในวันนี้ก็คือจะบอกในสิ่งที่คุณต้องรู้นะ สิ่งที่คุณไม่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ คือจะไม่ทำให้คุณเสียเวลาในเรื่องนี้ จะบอกในสิ่งที่คุณต้องรู้จริงๆ ถ้ารู้แล้วคุณจะเก่งขึ้นอะไรอย่างงี้นะ คือจะมีไม่กี่อย่างก็ผมแล้วก็จะเข้าใจง่ายมากๆด้วย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเนี่ยเล่นต่อไปเรื่อยๆระบบเกมก็จะปลดล็อกให้อยู่แล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าผมเนี่ยไม่อยากให้คุณรอถึงขนาดนั้นถูกไหมคือถ้าคุณรอถึงขนาดนั้นเนี่ยคุณอาจจะเสียเวลาหรือว่าอาจจะวางแผนไม่ถูกหรืออาจจะลังเลในการอัพตัวละครหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ คือวันนี้ก็เลยจะมาบอกระบบในอนาคตให้กับคุณเลยก็ผม มาโกงเวลาให้กับคุณเลยนะ คือแน่นอนว่าจะบอกในสิ่งที่คุณต้องรู้จริงๆก็ผม ถ้ารู้แล้วอะไรอย่างนี้ จะทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยเก่งแล้วก็เทพแล้วก็ไปได้ไกลมากๆอะไรอย่างนี้นะ โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่าก็ผม คือเราเข้ามาในเกมนี้เนี่ยคือเกมจะให้เราสร้างตัวละครอยู่แล้วใช่ไหมใช่ในเกมนี้คือเราจะมีตัวละครหลักหนึ่งตัวก็ผม คือตัวละครที่เราสร้างมาในต้นเกมนะนั่นคือตัวละครหลักก็ผมเราสามารถเล่นได้นะ พอเราเล่นต่อมาเรื่อยๆตัวเกมก็จะปลดล็อกตัวละครในทีมให้เราด้วยอะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวละครในทีมก็จะมาช่วยเราต่อสู้อะไรอย่างนี้นะ จะมาช่วยเราฟาร์มเลเวล จะมาช่วยเราผจญภัยอะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวละครในทีมเราสามารถมีได้ถึง สาม คนเลยนะรวมเราด้วยก็จะเป็น สี่ก็ผม ซึ่งอันดับแรกเนี่ยเพื่อที่คุณจะได้เข้าใจเกมก่อนก็ผม คือเกมนี่เป็นเกมแนว idle อารมณ์คล้ายเกมแนวพันด่านอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราเข้ามาตัวเกมนี้เนี่ยคือตัวละครของเราเนี่ยแน่นอนว่าจะวิ่งฟาร์มให้เราไปทั่วแล้วก็ผมแน่นอนเจอ monster ก็จะเข้าไปต่อสู้หรืออะไรอย่างนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่ตัวละครของเราเนี่ยวิ่งไปต่อสู้เหล่า monster อะไรอย่างนี้ เราจะได้ของต่างๆมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าพวกการ์ดต่างๆ อาวุธชุดเกราะเราสามารถใส่ตัวละครของเราได้ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักหรือว่าตัวละครในในทีมอะไรอย่างนี้ พวกการ์ดเนี่ยคือเราสามารถใส่กับพวกอาวุธหรือว่าชุดเกราะได้ครับผมแต่จะมาอธิบายตรงนี้อีกทีนะเราก็จะได้พวกเลเวลด้วย คือจะบอกเราว่า เลเวลตัวละครหลักกับเลเวลตัวละครในทีมที่เราปลดล็อกได้มาเนี่ยคือมันจะต่างมันจะแยกต่างหากนะ ซึ่งตัวละครหลักของเราเนี่ยคือจะอัพเลเวลจากการฟาร์มก็ผมแน่นอน เราฟาร์มอะไรได้มาเนี่ยคือเราจะได้ เอ็กซ์ พี ตัวละครหลักมาด้วย จะทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ย level up ก็ผมเดี๋ยวมันจะมีหลอดสีฟ้าตรงนี้ใช่ตอนนี้คือเลเวลสิบเก้าคือถ้าหลอดสีฟ้านี่เต็มเนี่ยคือผมจะอัพเลเวลเป็นเลเวลยี่สิบอะไรอย่างนี้ ซึ่งไอ้หลอดสีฟ้าไอ้ค่า เอ็กซ์ พี ตรงนี้เนี่ยคือจะได้จากการฟาร์มนี้ก็ผมแน่นอน การปล่อยบอทหรือว่าการออกจากนอกเกมไปแล้ว หรือว่าการเข้ามาในเกมแล้วก็ปล่อยให้ตัวละครของเราเนี่ยต่อสู้ไปเรื่อยอะไรอย่างนี้นะ เราจะได้ค่า เอ็กซ์ พี ก็ผม ของที่เราฟาร์มได้มาหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยคือมันจะอยู่ตรงนี้หมดเลยก็ผมจะเจอแม่เนี่ยจะมีนับเวลาถอยหลังตรงนี้ ใช่ ของที่เราฟาร์มได้มาเนี่ยคือมันอยู่ตรงนี้หมดเลยก็ผม ไม่จะเป็นพวกค่า เอ็กซ์ พี หรือว่า พวกการ์ดพวกอาวุธชุดเกราะหรือว่าของ drop ต่างๆ คือจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ ต่อให้เราอยู่ในเกมก็ตามเถอะ เราได้อะไรมาก็อยู่ตรงนี้ ต่อให้เราออกนอกเกมไปแล้วเนี่ยปล่อยบอทไปแล้วเนี่ยของที่เราได้มาก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันก็ผม เป็นไงเจ๋งใช่ไหมเพราะงั้นเกมนี้คือจะเหมาะคนไม่มีเวลามากเลยนะ ส่วนพวกตัวละครในทีมอะไรงี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูก็ผม นี่นี่คือตัวละครหลักของเราก็ผมจะเจอว่ามันจะมีปุ่มอัพเลเวลให้เรานะ เพราะว่าเราสามารถอัพเลเวลตัวละครหลักของเราเนี่ยได้จากการฟาร์มก็ผม ซึ่ง ค่า เอ็กซ์ พี เนี่ยเราจะได้จากการฟาร์มอยู่แล้วใช่ อันนั้นคือจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยได้ค่า เอ็กซ์ พี แล้วก็จะอัพเลเวลได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครอื่นในทีมที่เราปลดล็อกได้มาเนี่ย นี่เจอไหม ใช่ อย่างเช่นตรงนี้คุณก็จะเห็นว่าเนี่ยจะมีอัพเลเวล ซึ่งถ้าเป็นตัวละครที่เราปลดล็อกมาเนี่ยคือเราต้องอัพเลเวลด้วยการใช้น้ำยาสีม่วงนี้ก็ผม นี่คือบอกว่าใช้เยอะเหมือนกันนะคือสี่หมื่นกว่าคือห้าหมื่นแล้วก็ผม คือจะใช้เยอะมากๆ บอกเลยว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือใช้ทรัพยากรเยอะมากๆก็ผม แต่ไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยววันนี้คือจะพาคุณเนี่ยไปหาไอ้หลอดสีม่วงนี้ด้วย คือหาง่ายมากๆก็ผมเพียงคุณรู้เนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยได้ของมาเยอะมากๆ แล้วก็จะทำให้ตัวละครคุณเนี่ยเก่งขึ้นในทันตาเลยก็ผม เดี๋ยวพามาบอกคุณทุกอย่างเลย คือเลเวลเนี่ยคือเราต้องอัพแยกอยู่แล้ว แต่ว่าของที่เราใช้เหมือนกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักหรือว่าตัวละครในทีมเนี่ย ก็คือตรงนี้ก็ผม ตรง skill ตรงนี้นะ คือเราต้องอัพ skill ด้วยการใช้ใบ skill ก็ผม นี่จะไม่เรามีใบ skill เจ็ดหมื่นกว่าก็ผม ใช่สรุปก็คือใบ skill เนี่ยใช้เหมือนกันก็ผม ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักหรือตัวละครในทีมอะไรอย่างนี้นะ ในช่วงที่เราเข้ามาเล่นเกมใหม่ๆเนี่ยคือเราจะมีคำถามมากมายเรื่อง skill ถูกไหมวันนี้เราควรอัพ skill ไหนดีหรือว่าต้องอัพ skill ไหนก่อนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่อยากเสียทรัพยากรตัวเปล่าถูกไหมอยากใช้ทรัพยากรให้คุ้มที่สุด เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้ก็ผม นี่กดเข้าไปที่ตัวละครเลย แล้วก็ดูตรง skill นะ ไม่ว่าจะเป็น skill ตัวละครหลักหรือว่าตัวละครในทีมเนี่ยคือมันจะมีคล้ายๆกันก็ผม อย่างเช่นตรงนี้ เดี๋ยวเข้ามาดูอีกรอบหนึ่ง skill คุณจะเห็นว่าบาง skill เนี่ยมันจะมีค่า status ตรงนี้นะ status ของ skill ก็ผม นี่คุณจะเห็นว่าเนี่ยถ้าเราอัพ skill ตรงนี้เป็นเลเวลสิบแล้วเนี่ยเราจะได้ปลดล็อกค่า status ก็ผม นี่และ status ที่เราปลดล็อกได้มาเนี่ยเป็น status ถาวรเลยนะ แน่นอนว่าจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นครับผม นี่อย่างเช่นตรงนี้ skill นี้ อย่าพามาดูตรงนี้ ถ้าเราอัพ skill นี้เป็นเลเวลสิบเนี่ยเราจะได้เพิ่มเราจะได้เลือดเพิ่มขึ้นมา สี่ร้อย หน่วยก็ผมเป็นไง สี่ร้อย เอส พี เลยนะ ซึ่งค่าตรงนี้ก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีเลือดเพิ่มขึ้นอย่างถาวรเลยครับผม สี่ร้อย หน่วยตรงนี้เป็นไงเจ๋งใช่ไหมและไม่ได้มีแค่เลเวลสิบเท่านั้นก็ผมคุณจะเห็นว่าเลเวลยี่สิบเลเวลสามสิบเลเวลสี่สิบเลเวลห้าสิบแล้วก็ผมซึ่งแต่ละเลเวลก็จะปลดล็อกไม่เหมือนกันก็ผมนี่ตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่แล้วถูกไหมนี่เจอก็ผมเพราะฉะนั้นในช่วงต้นเนี่ยคือต่ำๆเนี่ยคือคุณอัพเลเวลอย่างน้อยก็สิบอยู่แล้วนะคืออัพไปเลยก็ผมไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องกังวลเนี่ยจะเปลืองพวกไป skill หรือเปล่าไม่ต้องกังวลเลยคุณอัพไปเลยก็ผมให้ถึงเลเวลสิบไปเลยไม่จะเป็น skill ไหนก็ตามที่มีแบบนี้นะเพราะว่ามันจะได้ค่า status ถาวรอยู่แล้วก็ผมอัพไปเลยไม่ต้องกลัวเสียของแล้วก็ตรงนี้ถ้า skill นี้ปลดล็อกอีกนี่เราอัพไปเลยเลเวลสิบก็ผมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเราจะได้ค่า status เพิ่มอีกตรงนี้เจอแม่นี่ก็ผมในเรื่อง skill เนี่ยคือในช่วงต้นเนี่ยคุณอัพไปเลยก็ผมให้ถึงเลเวลสิบนะอย่างน้อยนะเพราะจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งมากๆแล้วก็ผมอันนี้คือตัวละครหลักแต่ว่าตัวละครในทีมก็จะคล้ายกันก็ผมอันนี้คือตัวละครที่เราปลดล็อกมาใช่ไหมมาดูตรง skill ก็ผมนี่ก็จะเห็นว่า skill แต่ละอย่างก็จะมีคล้ายๆกันถูกไหมจะมี status เสริมของ skill ก็ผมคือถ้าเราปลดล็อก skill ไหนเนี่ยอัพไปเลยก็ผมให้ถึงเลเวลสิบนะอย่างน้อยต้องเลเวลสิบเพราะว่าเราจะได้ค่า status ตรงนี้เจอไหมจะเพิ่มขึ้นอย่างถาวรแล้วก็ผมนี่เจอไหมแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าเนี่ยโอ้มันใช้ใบ skill เนี่ยไม่อยากใช้ของให้สิ้นเปลืองอะไรอย่างงี้ก็ให้อัพเฉพาะตัวละครที่คุณเล่นก็ได้ก็ผมอย่างเช่นคือคุณเล่นมาเรื่อยๆตัวเกมก็จะปลดล็อกให้คุณอยู่แล้วนะคือสามตัวละครนี้ใช่ตัวแรกคืออันนี้คือตัวเกมปลดล็อกให้ต่อมาคือคุณสามารถเลือกได้อยู่แล้วว่าคุณจะเล่นตัวไหนอะไรอย่างงี้ก็อัพเฉพาะตัวละครที่คุณเล่นก็ได้ก็ผมหรือคุณชอบตัวละครไหนเป็นหลักก็อัพตัวละครนั้นก็ได้แต่แต่แนะนำก็คือไม่จะเป็นตัวละครไหนที่ปลดล็อกมาเนี่ยถ้าเป็นตัวละครที่อยู่ในตี้ก็อัพไปเลยก็ผม skill ไหนปลดล็อกมาก็อัพไปถึงเลเวลสิบไปเลยก็ผมไม่ต้องคิดอะไรมากนะซึ่งเกมนี่คืออารมณ์คล้ายเกมนะพันด่านก็ผมคือเราจะผ่านด่านต่อไปได้ก็ต่อเมื่อเราต้องต่อสู้กับบอสนะคุณจะเห็นว่าจะมีปุ่มตรงนี้ท้าสู้กับบอสก็ผมที่ตัวละครเราเนี่ยวิ่งต่อสู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็แค่ฟาร์มของเราเท่านั้นเองก็ผมถ้าเรารู้สึกว่าเนี่ยอยากผ่านด่านแล้วก็ต่อสู้กับบอสได้นี่อย่างเช่นตรงนี้จะพาคุณมาต่อสู้อันนี้คือบอสก็ผมถ้าเราชนะบอสได้เราก็จะผ่านด่านก็ผมอย่างเช่นตรงนี้ชนะไหมเนี่ย เอออู้ชนะ นี่คุณจะเจอไหมเราก็จะปลดล็อกด่านเราก็จะข้ามไปในด่านต่อไปแล้วก็ผมไปไง ในช่วงต้นเนี่ยคือผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคือปุ่มสตาร์ทตรงนี้ก็ผมเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้นะ คือผมจะผ่านด่านได้ก็ต่อเมื่อ ผมต้องท้าสู้กับบอสนะ ถ้าผมชนะบอสได้แล้วเนี่ย ผมก็จะไปอยู่ในด่านนี้ นี่โอเค คือตัวละครของเราจะไม่วิ่ง จะไม่เป็นแบบนี้นะ คือตัวละครของเราไม่ใช่ว่าเนี่ยเราปล่อยให้ตัวละครของเราวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้ และตัวละครของเราอ่ะจะเดินมาช้าๆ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 แล้วมาเจอกับบอสจะเอตรงนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ <laughs> คือเราจะมาจะเอตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราเราต้องต่อสู้กับบอสครับผม และบอสเนี่ยคือเราสามารถต่อสู้ได้เรื่อยๆแล้วครับผม สมมติว่าเราฆ่าบอสไปตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไหวก็สามารถต่อสู้ได้ต่อเลยครับผมอย่างเช่นเมื่อกี้ผมชนะไปแล้ว ถ้าผมยังรู้สึกว่าโอ๊ยก็ยังไหวนะอะไรอย่างงี้ก็ต่อสู้กับบอสได้แล้วครับผม ต่อสู้ได้เรื่อยๆเลย เราสามารถปลดล็อกด่านต่อไปเรื่อยจนกว่าเราจะไม่ไหวแล้วครับผม โอ้ หกห้าสี่สามโอ้ชนะโอเค นี่เจอไหมเรา พอชนะบอสแล้วเนี่ยเราจะปลดล็อกด่านต่อไปอะไรอย่างนี้ ซึ่งนอกจากพวกบอสต่างๆแล้วเนี่ยคือเราเนี่ยจะปลดล็อกระบบในเกมได้ก็ต่อเมื่อเราผ่านด่านต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ผม ยิ่งเราเนี่ยไปด่านไกลมากเท่าไหร่ระบบในเกมก็จะปลดล็อกมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยบอกเนี่ยอยากปลดล็อกระบบในเกมเร็วๆแล้วก็ต่อสู้กับบอสก็ผมแล้วก็ผ่านด่านมาเรื่อยๆนะซึ่งตอนนี้คือผมอยู่ในทวีปนี้ใช่ในทวีปนี้ก็จะมีพวกบอสต่างๆมากมายแล้วผมเกมว่าจะมีด่านหลากหลายด่านเลยใช่ไหมลองต่อสู้แล้วก็ปลดล็อกด่านมาเรื่อยๆก็ผมจนกว่าเราเนี่ยจะต่อสู้กับบอสตัวสุดท้ายครับผมนี่นี่คือบอสตัวสุดท้ายนะตรงนี้ครับผม นี่โอเคถ้าเราชนะบอสตัวสุดท้ายได้แล้วเนี่ยเราก็จะปลดล็อกในทวีปต่อไปครับผมใช่ในระหว่างนั้นก็คือเราก็ต้องต่อสู้ด่านแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยอะไรอย่างนี้นะ โอ๊ยถ้างั้นยังไหวหรือเปล่าต่อสู้กับบอสอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะบอกคุณว่าถ้าเราต่อสู้ไม่ไหวแล้วเราควรจะทำยังไงนะมาดูว่าตอนนี้คือเราจะไหวหรือเปล่า เฮ้ยไหว สี่สามโอ้ไหว ปลดล็อกอีกด่านหนึ่งเฮ้ยเราก็จะถึงตัวบอสเลยเนี่ยชนะบอสปุ๊บเนี่ยคือจะปลดล็อกทวีปเลยนะ งั้นเอาอีกต่อสู้กับบอส <laughs> คือเราสามารถต่อสู้กับบอสได้เรื่อยๆอะไรอย่างนี้เลยก็ผมจนกว่าเราจะไม่ไหวเลยนะใช่ถ้าคุณอยากผ่านด่านคุณต้องต่อสู้กับบอสครับผมอย่างเช่นตรงนี้คืออันนี้คือไม่ไหวแล้วเจ้าแม่นี่ ซึ่งโอเคถ้าคุณเนี่ยมาถึงจุดที่คุณต่อสู้กับบอสไม่ไหวแล้วเนี่ยคือคุณอาจจะสงสัยว่าเนี่ยเอ้ยเราต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม คืออันดับแรกก็คือสามารถปล่อยให้ตัวละครของเราเนี่ยวิ่งบอทอย่างนี้ก็ผมซึ่งการที่ตัวละครของเราเนี่ยวิ่งต่อสู้กับบอสอย่างนี้มันไม่เกี่ยวกับด่านอยู่แล้วนะ คือตัวละครของเราเนี่ยแค่ฟาร์มของให้เราเท่านั้นเองก็ผมเราจะได้ของต่างๆมาอะไรอย่างนี้ต่อให้คุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกมก็ตามเถอะต่อให้คุณออกจากเกมหรือว่าไปทำอะไรอื่นก็ตามเถอะตัวละครของเราเนี่ยก็จะวิ่งฟาร์มให้เราอยู่ดีก็ผม ซึ่งของที่เราฟาร์มได้มาไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราอยู่ในเกมหรือว่าออกนอกเกมไปแล้วเนี่ยของที่เราฟาร์มได้มาก็จะรวมอยู่ตรงนี้ก็ผมมารวมอยู่ตรงขีดตรงนี้ใช่เราสามารถกดรับได้ก็ผมนี่โอเคเดี๋ยวกดรับให้คุณดูเลย <laughs> เจ๋งไหมเนี่ย ดาวสีฟ้าตรงนี้ก็คือจะเป็นค่า เอ เอ็กซ์ พี ของตัวละครหลักครับผมอย่างที่ผมบอกคุณไปว่า ตัวละครหลักกับตัวละครในทีมเนี่ยคือจะอัพเลเวลเหมือนกันนะตัวละครหลักเนี่ย จะอัพเลเวลยากโดยเฉพาะเลยก็จะใช้ค่าประสบการณ์จากดาวสีฟ้าตรงนี้ใช่ยิ่งได้ค่าประสบการณ์เยอะเท่าไหร่ตัวละครหลักของเราก็จะอัพเลเวลได้มากขึ้นเท่านั้นครับผมถ้าเป็นตัวละครหลักจะใช้ไอ้ดาวสีฟ้าตรงนี้เป็นค่าประสบการณ์แต่ว่าไอ้ขวดยาสีม่วงตรงนี้ก็จะเป็นอัพตัวละครทุกตัวในทีมที่ไม่ใช่ตัวละครหลักแล้วก็ผมเป็นไงเจ๋งใช่ไหมอย่างที่คุณเห็นว่านอกจากอื่นแล้วก็จะได้พวกเงินพวกตรงใบ skill มาด้วยได้ใบ skill มาหมื่นกว่าเลยนะเกือบสองหมื่นแล้วก็ผมและไอ้หินดูตรงนี้สำคัญมากเดี๋ยวจะพาหมดเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกทีหลังครับผมส่วนของอื่นก็คือจะเป็นพวกการ์ดครับผมเนี่ยคุณเจอไหมเนี่ยนี่ได้การ์ดฟ้ามาด้วยนะ ไอ้การ์ดตรงนี้คือเราสามารถไปใส่ในอาวุธหรือว่าชุดเกราะได้เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพามาดูอีกทีครับผม ไมกี้คือเราเลเวลสิบเก้าถูกไหมตอนนี้คือเลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะและหลอดสีฟ้าของเราตัวละครหลักเนี่ยเกือบจะเต็มแล้วด้วย ถ้าเต็มปุ๊บเดี๋ยวก็เราก็จะอัพเลเวลเป็นยี่สิบสองเลยนะโอเคเมื่อกี้เราสู้ไม่ไหวถูกไหมนี่ buff ตัวละครเลยครับผมนี่ status ตรงนี้ ในค่า status เนี่ยคือเราสามารถอัพได้คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะกดตรงแนะนำแล้วก็ผมนี่ อัพได้เลย ตรงรวมอุปกรณ์นี่คือถ้ามันขึ้นมาก็คือกดไปเลยผมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ ไม่ต้องเข้าใจอะไรเลยก็ได้ กดรวมไปเลยก็ผม แล้วก็มาดู skill ตรงนี้ นี่เรามี skill ใหม่ปลดล็อกแล้วด้วยอู้ นี่อย่างที่บอกก็ผมถ้า skill ปลดล็อกปุ๊บเนี่ยคือเราสามารถอัพไปเลยก็ผม นี่เป็นไงเล่า อัพไปถึงเลเวลสิบเลยนะ อย่างเช่นตรงนี้ ผมยังไม่ปลดล็อกใช่ไหมตรง status เสริม skill เนี่ย คือถ้าเราอัพถึงเลเวลสิบเนี่ยเราก็จะได้เลือดเพิ่มอีกสี่ร้อยหน่วยเลยนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถต่อสู้กับบอสตัวเมื่อกี้ได้แล้วก็ผม นี่เป็นไงเล่านี่เราก็จะเพิ่มแล้ว และตรงนี้ก็คือ เมื่อเราอัพแล้วเราสามารถอัพได้ อัพปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เพิ่ม นี่ status ต่อไปก็จะเราก็จะได้ถาวรแล้ว ตรงนี้ด้วย นี่ อัพเลยก็ผม ไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> เอาไปถึงเลเวลยี่สิบเลยเป็นไงเล่า แล้วก็มาแทนมาแทน skill ตรงนี้ นี่ และการ์ดเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกคุณเนี่ยถ้าได้การ์ดมาเนี่ยเราสามารถมาใส่ในอุปกรณ์ได้ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือชุดเกราะอะไรตรงนี้ คุณจะเห็นว่าในตัวละครหลักของผมเนี่ยจะมีพวกสัญลักษณ์การ์ดสีม่วงตรงนี้อยู่เจอไหม เดี๋ยวผมจะถอดการ์ดให้คุณดู ในตอนแรกคือมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่มีใบสีม่วงหรือใบสีเขียวหรือสีฟ้าอะไรอย่างนี้ มันขึ้นอยู่กับการ์ดเป็นใบสีอะไรนะ อย่างเช่นถ้าสมมติในช่วงต้นเนี่ยคือมันจะเป็นอย่างนี้เลย มันจะไม่มีการ์ดใช่ไหมคือถ้ามันปลดล็อกระบบการ์ดให้คุณแล้วเนี่ยคือเข้ามาอัพได้เลยก็ผมนี่ ใส่การ์ดทีเดียวเลย ถ้าคุณมีการ์ดอยู่แล้วมันจะใส่ให้คุณตรงนี้นะ คือไม่ต้องกังวลว่าเนี่ยอุ๊ยถ้าคุณใส่การ์ดแล้วเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนอาวุธแล้วเนี่ยเราต้องใส่การ์ดใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่ก็ผม คือการ์ดเนี่ยคือมันจะอยู่ตรงช่องนี้เลยก็ผม อย่างเช่น ถ้าเราใส่การ์ดในช่องนี้ถูกไหมต่อให้เราเปลี่ยนอาวุธแล้ว หรือต่อให้เราเปลี่ยนชุดเกราะแล้วเนี่ยการ์ดก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะ ที่เปลี่ยนคืออาวุธไม่ใช่การ์ด การ์ดมันจะผูกติดกับช่องเลยก็ผม เป็นไง ต่อให้เราเปลี่ยนอาวุธการ์ดก็อยู่ที่เดิมอะไรอย่างงี้นะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหลายๆครั้ง และตัวอื่นก็เช่นกันเลย เมื่อกี้คือเหมือนเราจะได้ไอ้โขดสีม่วงมาเยอะเลย <laughs> ตอนนี้เรามีสามแสน <laughs> นี่เอาไปถึงเลเวลยี่สิบเลยก็ได้ก็ผมอุ้ย โอ้โหสิบแปดดูดิคุณดูดิมันใช้เจ็ดหมื่นกว่าเลยนะ โอ้เยอะมาก อันนี้เก้าหมื่นกว่า อันนี้คือเลเวลยี่สิบ โอ้ ถ้าเราอัพเลเวลตัวละครในทีมแล้วเนี่ยเราจะได้อะไร เราจะได้อัพ status ก็ผม แล้วก็จะมีพวก skill ต่างๆปลดล็อกขึ้นมาด้วยนะ นี่โอเค อย่างเช่น status เราอัพ skill แล้ว นี่กดแนะนำไปเลยก็ผม แล้วก็อัพนะ จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นก็ผม แล้วก็จะมีพวก skill เนี่ยเราสามารถอัพขึ้นได้เลย โอ้แต่ว่าตรงนี้ เลเวลยี่สิบเอ็ดถึงจะปลดล็อกตรงนี้นะ โอ้ อาเมื่อกี้คือน่าจะอัพให้ตัวนี้แล้วยี่สิบเอ็ดแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสามารถหาไอ้น้ำยาสีม่วงนี้ได้เดี๋ยวนะ ใช้เท่าไหร่เนี่ย เอาเดี๋ยวต้องเลื่อนขั้นก่อน โอเคเลื่อนขั้น ตูม แล้วก็ใช้น้ำยาสีม่วงหนึ่งแสนโอ้ แต่ไม่เป็นไร คือมันหาได้อยู่แล้วก็ผม ผมมีแหล่งเจ๋งๆแนะนำคุณด้วย เดี๋ยวผมจะพาคุณเนี่ยไปหาไอ้น้ำยาสีม่วงนี้ก็ผม เพื่อเราจะได้อัพตัวนี้นะ นี่ถ้าเลเวลยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือเราจะได้อัพ skill ตรงนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคือเมื่อกี้เราติดค้างเรื่องบอสเอาไว้ใช่ไหม ต่อสู้กับบอสเลยก็ผม นี่ผมคิดว่าผมจะไหวไหมรอบนี้ จะเหลือเลย เฮ้ย หรือผมไม่ไหววะ ไม่ได้ต้องไหวดิตัวละครเราเจ๋งขึ้นแล้วนะ นี่เป็นไงเล่าเจอไหม ใช่ อันนี้คือวิธีชนะครับผม นี่โอเค เมื่อกี้ก็คือเรามีบทสนทนากับบอสใหญ่มาสักเล็กน้อย <laughs> จะไม่ขอ spoil บทสนทนาแล้วกันมาต่อสู้กับบอสใหญ่ดีกว่าครับผม นี่นี่คือบอสใหญ่ ถ้าเราชนะตัวนี้ได้เราก็จะปลดล็อกทวีปต่อไปเลยครับผม นี่โอเคลุยจะไหวไหมเนี่ยเออ เฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยโอ้ไม่น่าจะไหวว่ะดูดิ เวลาจะหมดแล้วเนี่ย อ๋อ no ห้าสี่สามสองโอ้นิดเดียวนะ แต่ไม่เป็นไรเราแพ้ ถือว่า damage ของเรายังไม่จัดจ้านพอนะ นอกเหนือจากระบบในเกมแล้วคือเกมก็คือแจกของเยอะมากๆเลยนะอย่างเช่นมาดูตรงนี้ นี่ภารกิจการผจญภัยก็ผมเราสามารถรับได้นะ นี่นี่รับรับ นี่แม่เล่านี่จะได้อุ้ยน้ำยาสีม่วงเจอแม่จำได้ไหมว่าน้ำยาสีม่วงนี้เราสามารถ up level ตัวละครในทีมได้ใช่อันนี้เราได้มาแล้ว นี่อุ้ยอันนี้คือไป skill หมื่นกว่าหมื่นหนึ่งโอเคเรา up skill ได้แล้ว อีกหมื่นห้าโอเคสวย แล้วก็ตรงนี้ โอเครับให้หมดครับผมนี่ แล้วก็มาดูตรงอีเวนต์ตรงนี้ตรงอีเวนต์เนี่ยคือจะมีกิจกรรมเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะและแค่เข้าเกมเนี่ยคุณแค่เล่นเกมตอนนี้แล้วก็เข้าเกมเนี่ย คือ login ไปเรื่อยๆเราเราจะได้รางวัลต่างๆมากมายผมอย่างเช่นตรงนี้เจอไหมเนี่ยเราจะได้สัตว์เลี้ยงระดับเทพระดับเจ๋งมาเลยนะนะ และก็อื่นที่สำคัญก็คือตรงนี้ก็ผมนี่ อันนี้คือจะคล้าย วี ไอ พี นะคือเราสามารถรับได้ตัวเกมแจกด้วย แจกเยอะมากจริง แล้วก็มีอันนี้อีกก็คือนี่ก็ผมนี่ ถ้าเราสะสมตัวอักษรตรงนี้ครบตามนี้ก็เราจะได้แลกรับตรงนี้ได้ก็ผมนี่สัตว์เลี้ยงเจ๋งๆอีกแล้วนะกดนั่นบักนี่โอเคแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าไม่ชอบอะไรงี้ก็ไปแลกที่อื่นได้นะแต่ถ้าคุณชอบสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็สามารถรับตรงนี้ได้ก็ผม แจกของเยอะมากแจกของเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาเล่นนะ ตอนนี้คือเราอยู่ในหน้าผจญภัยนะคือคุณจะเห็นว่าตัวละครของเราก็จะวิ่งต่อสู้กับเหล่า monster ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือหน้าผจญภัยแต่เราสามารถเปลี่ยนได้ครับผม มีอย่างที่ที่ผมอยากแนะนำให้คุณก็คือตรงนี้ตรงเมืองหลักครับผมนี่เราสามารถเปลี่ยนได้ ในช่วงต้นเนี่ยคือมันอาจจะยังไม่ปลดล็อกให้คุณแต่ว่าผมจะมาบอกคุณว่าอะไรที่มันสำคัญและคุณต้องรู้บ้างอะไรอย่างนี้นะ คืออันดับแรกก็คือมาดูตรงนี้ก็ผมนี่เกมนี่คือ พี วี พี เนี่ยคือเจ๋งมากๆเลยนะเพราะว่า คุณสามารถต่อสู้กับใครเลยก็ได้ครับผมที่มีพลังใกล้ๆกับคุณนะอย่างเช่นตรงนี้คุณจะเห็นว่าตัวละครแต่ละตัวที่เขาวางไว้ตรงนี้ก็คือจะมีพวกพลังต่อสู้ใช่ไหมหมื่นกว่าสองหมื่นอะไรอย่างนี้ อันดับแรกที่เราต้องรู้ก่อนก็คือนี่ พลังของเราเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ผมอย่างเช่นตรงนี้อย่างเช่นตรงดาบคู่ตรงนี้ใช่อันนี้คือพลังต่อสู้รวมของเราก็ผมก็คือหมื่นนิดๆใช่ไหม ตีไปว่าหมื่นหนึ่งเลยก็กัน โอเค เราก็มาดูว่า คนไหนที่มีพลังน้อยกว่าเราอะไรอย่างนี้หรือว่าใกล้ๆกับเรานะเราสามารถต่อสู้ได้ก็ผมอันนี้คือ พี วี พี คือเดือดมากๆเลยนะลอง เก้าพัน ดีกว่า อันนี้คือเราสามารถท้าสู้ได้ครับผมดวล คุณคิดว่าผมจะชนะไหมคุณคิดว่าผมจะชนะไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไงจังหวะนี้ ตุ้มโอเคชนะ นี่เท่านี้เราก็จะชนะแล้ว ใช่ตรงนี้คือมันมากๆเลยนะสามารถต่อสู้ได้ครับผมตอนนี้คือเราอยู่ตำแหน่งนี้แล้วถูกไหม คือถ้าเราอยู่ตำแหน่งนี้แล้วแน่นอนแล้วคนอื่นก็จะเห็นเราครับผม ใครที่มีค่าพลังที่มันมากกว่าเราอะไรอย่างนี้ก็จะโจมตีเราได้ แต่ว่าเราสามารถมาเขียนคำตรงนี้ได้ครับผม อย่างเช่นอย่าตีผมเลยครับ
ตีฉันที ฉันชอบ
<laughs> โอเคอันนี้คือระบบสนามฝึกซ้อมรบนะคือเราสามารถมาลงได้ครับผม เราลงตรงนี้เราจะได้อะไรแน่นอนว่าเราจะได้พวกของต่างๆมากมายเช่นมาดูตรงร้านค้าตรงนี้เราสามารถแลกรับได้ครับผม ใช่ ไอ้แต้มตรงนี้คือเราได้จากการต่อสู้เมื่อกี้นั่นเองนะ ถ้าเรามีครบเนี่ยเราสามารถมาแลกรับของตรงนี้ได้ครับผมชอบอันไหนก็แลกได้เลย อันนี้คือสนามฝึกซ้อมรบหรือว่า พี วี พี นั่นเองนะ ต่อมาที่ผมอยากจะบอกให้คุณก็คือ ตรงนี้ก็ผมหอคอยการฝึกฝนนะคือไม่ต้องกังวลถ้าคุณผ่านด่านต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้คุณก็จะปลดล็อกหอคอยตรงนี้นั่นเองหอคอยตรงนี้มันจะได้อะไรมาดูตรงนี้ก็ผม สิ่งที่เราขาดเมื่อกี้คือน้ำยาขวดสีม่วงถูกไหมนี่เดี๋ยวผมจะสู้ให้คุณดูก็ผมถ้าผมสู้ชนะแล้วเนี่ยผมจะได้อะไรนะ ถ้าผมสู้ชนะแล้วเดี๋ยวคุณจะดูเดี๋ยวคุณรอดูนะผมจะได้อะไร นี่โอเค นี่คุณเจอไหมผมได้น้ำยาสีม่วงสองหมื่นกว่าเลยนะ คุณมีแนวทางยังคุณเห็นยัง ว่าถ้าน้ำยาสีม่วงคุณหมดเนี่ยคุณจะหาได้จากตรงไหนก็ผมใช่ตรงนี้แล้วก็ผมเออจะไหวไหมเนี่ย เออ เออ นี่โอเคได้อีกสามหมื่นคุณเจอไหมเนี่ยอ้าสามหมื่นกว่าโอเค น้ำยาสีม่วงตรงนี้แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกคุณคือมันสามารถไป up level ตัวละครในทีมได้ครับผม นี่เป็นไงอันนี้คือหอคอยครับผมคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าน้ำยาสีม่วงมันสามารถหาได้จากตรงนี้ครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าอยาก up level ตัวละครในทีมที่ไม่ใช่ตัวละครหลักก็มาเอาน้ำยาสีม่วงได้จากตรงนี้แล้วครับผม ทีนี้เรามาดูว่าเราได้เท่าไหร่มันพอที่จะ up level ได้หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมนี่โอเคอุ้ยเราได้สองแสนนี่ครับสองแสนโอเคเอา up ตู้มทีนี้ เราจะได้ skill heal มาแล้วครับผมทีนี้เราจะ up skill ได้แล้วครับผมนี่ skill ตรงนี้คือปลดล็อก โอ้ยแต่ไม่มีดอ no มันไม่มีหนังสือ skill อ่ะอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมเพราะฉะนั้นแต่เรา up พวก skill ตรงนี้ไปก่อนก็ได้ครับผม โอเคตอนนี้คือ up จนใบ skill ของเราหมดแล้วนะคือถ้าคุณบอกว่าเนี่ยโอ้ถ้าเรา up skill จนใบ skill หมดแล้วเราจะหาใบ skill จากตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูตรงนี้เลยครับผมกดที่เมืองหลักเหมือนเดิมนี่เมืองหลักตรงนี้นะตรงช่องนี้ ใช่ ทีนี้ให้คุณเนี่ยเข้ามาดูตรงนี้ครับผม สมาคมกอบลินตรงนี้นะที่เป็นสีม่วงตรงนี้ใช่ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยถ้าคุณเล่นต่อไปเรื่อยๆโดยการชนะด่านต่อมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้มันจะปลดล็อกให้คุณอยู่แล้ว ถ้ามันปลดล็อกให้คุณเมื่อไหร่เนี่ยกดเข้ามาดูได้เลยครับผมนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังในช่วงต้นเนี่ยคุณอาจจะกดผิดว่าเนี่ยเอ้ยมันต้องกดอันไหนหรืออะไรอย่างนี้มันคืออะไรคุณอาจจะงงถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามเถอะคือมันจะใช้แต้มเนี่ยสามร้อยหกสิบอันทุกอันเลยใช่ไหมในการท้าสู้อะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราต้องกดอันไหน คือผมจะบอกคุณว่า ไม่ว่าจะเป็นสีม่วงหรือสีอะไรก็ตามเนี่ยคุณสามารถต่อสู้ได้ไม่ต้องกลัวจะแพ้เพราะคุณจะชนะแน่นอนครับผม ซึ่งมันใช้แต้มในการต่อสู้เหมือนกัน แต่ว่าของรางวัลที่เราจะได้คือมันต่างกันมากเลยนะ อย่างเช่นคุณเห็นตรงนี้ อันนี้คือใบ up skill ใช่ เราหาใบ up skill ได้เยอะๆเลยคือตรงนี้ก็ผมนี่ คุณจะเห็นว่าสีสีเขียวตรงนี้คือเราจะได้พันห้าสีฟ้าดีขึ้นมาหน่อยก็คือ สามพันครับผม แต่ว่าที่เยอะที่สุดก็คือ สีม่วงตรงนี้ก็ผมคือ สี่พันห้าร้อย เลยนะ ใช่ คุณต่อสู้ไปเลยครับผม คือที่แนะนำก็คือให้ต่อสู้เฉพาะสีม่วงนะ หรือว่าสีฟ้าก็ได้ ถ้ามันไม่มีแล้วอะไรอย่างนี้ ต่อสู้ได้เลยครับผม ไม่ต้องกลัวแพ้ อย่างเช่นตรงนี้ นี่ว่าชนะแล้วแล้วนะ เราก็ชนะอย่างนี้เลยครับผม กดไปคลิกเดียวเราก็ชนะอย่างนี้เลย เราก็จะได้แต้ม skill มาเนี่ย สี่พันห้าร้อย เลยนะเจอไหม เราสามารถ refresh ได้นะ ถ้าเราชนะไปแล้ว โอ้ ตรงนี้คือสีม่วงเยอะเลยถูกไหมนี่โอเคท้าสู้เลยครับผม เราจะได้ใบ skill มานะ อุ้ย อู้ ทีนี้เราจะมี ใบ skill ให้เรา up skill แล้วก็ผม ต่อมาคืออยากให้คุณดูว่าคือตรงนี้ก็ผม ตรงบอสโลกตรงนี้นะ ซึ่งบอสโลกตรงนี้คือเราสามารถต่อสู้กับบอสได้ครับผม เราต่อสู้กับบอสแล้วเราจะได้อะไร เราจะได้ของรางวัลนั่นเองนะ นี่ เราก็จะมาสู่หน้าบอสตรงนี้ เราก็จะต่อสู้กับบอสอย่างนี้เนี่ย <laughs> จนกว่าตัวละครเราจะตายก็ <laughs> ถ้าเราต่อสู้เสร็จแล้วเนี่ย คือเราก็ต้องมากดตรงนี้ครับผม เพื่อเปิดรางวัลตรงนี้นะ อุ้ย ได้ของหายาก
นี่โอเค
เปิดได้ทั้งสามอันแล้วก็ผม เออได้การ์ดมาด้วย โอเค นี่เป็นไงนี่คือการท้าสู้กับบอสครับผม มาท้าสู้อีกรอบหนึ่ง นี่โอเค ตัวละครเราตายละ เหมือนแช่งเลยเนี่ย แล้วก็รับรางวัลครับผม ตุ้ม โอเค ได้การ์ดมา ได้การ์ดกับเงินมาด้วย แล้วก็ตรงนี้ โอเค อันนี้คือบอสครับผม นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้คร่าวๆนะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือไม่ว่าจะเป็นระบบ พี วี พี ก็มันดุเดือดมากๆเลย แล้วก็ระบบอื่นๆคือน่าสนุกมากๆเลยครับผม แต่ว่าในเกมคือนอกจากนั้นเนี่ยคือไม่ต้องกลัวเหงาเพราะว่าจะมีคนในทีมให้เราเนี่ย ช่วยเราต่อสู้คือมากมายแล้วก็ผม นี่เราสามารถปลดล็อกตัวละครอื่นๆในทีมได้ และที่สำคัญในเกมนี่คือยังมีสัตว์เลี้ยงด้วย แต่น่าเสียดายตรงนี้คือยังไม่ปลดล็อกให้เราเนี่ย คือตัวละครเราต้องโหดมากกว่านี้ก่อนนะ แต่ว่าแต่ว่าก่อนอื่นคือมาไปชิดด่านกันดีกว่าครับผม เมื่อกี้ผมติดค้างกับคุณก็คือตรงบอสตรงนี้ใช่ไหมที่เราแพ้ไปไม่รู้ว่าตรงนี้เราชนะได้ยังนะ
อืมว่าไงไอ้สอง เมื่อกี้แล้วฉันสนวมเลยนะถึงกลับมาแก้แค้นแน่นะตอนนี้เป็นไงเล่าดูพลังของฉันนะ อืม
นี่โอเค นี่คือเราชนะบอสแล้วก็ผม ทีนี้เราจะปลดล็อกทวีปต่อไปนั่นเองนะ อู้ดูของที่เราได้ดิ อู้ นี่เป็นไง ถ้าเราทำภารกิจในทวีปนั้นหมดแล้วเนี่ยต่อสู้กับบอสจนถึงบอสตัวสุดท้ายหมดแล้วเนี่ยเราจะปลดล็อกทวีปต่อไปนั่นเองนะ
เป็นไง นี่
โอ้แต่ว่าก่อนไปเนี่ยเดี๋ยวจะพาคุณมาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงอัญเชิญตรงนี้อย่างที่ผมบอกคุณเราสามารถอัญเชิญการ์ดได้นะโอ้แต่เสียดายจริงๆอยากจะอัญเชิญสัตว์เลี้ยงให้คุณดูนะ หรือว่าอัญเชิญ artifact ให้คุณดูได้เลยแต่ว่ามันยังไม่ปลดล็อกกันเสียดายเสียดายมากแต่ว่ามาอัญเชิญการ์ดกันดีกว่าก็ผม
สุ่มห้าครั้งเลยเป็นไงง่ะ
โอ้ อุ้ยโอ้สีม่วงมาเต็มเลยนะโอ้ อัญเชิญอีก
อืม อืม อืม
อ่ะโอ้เสียงแหบพอละ นี่โอเคโอ้โอเค เอาอีกเอาอีก โอ้เจ็บคอเลยเพื่อน โอเคได้เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมเร็วพอแล้วเอาอีกไหมเอาเอาให้ของเปลืองไปเลยไหม โอเคโอ้ได้การ์ดม่วงมาเต็มเลยนะเนี่ย เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกเอาอีกเอาอีก อุ้ยอ๋อตกใจหมดเลยเนี่ย โอเค โอเคพอพอเอาเอาอีกครั้งไหมเอาอีกครั้งไหม โอ้ โอ้ว้าวได้การ์ดนี่มา
เอาอย่างไงล่ะ
อ้าวพอใจแล้วเอาเอาไหมเอาไหม เอ้ยสุ่มสุ่มจนให้ดูหมดเลยนะเนี่ย โอเคนี่คือคร่าวๆก็ผม ยังไงแล้วก็เกมนี่คือจะมีพวกกิจกรรมเรื่องไปต่างๆมากมายเลยนะเพราะถ้าคุณไม่อยากพลาดกิจกรรมที่มันแจกของหนักๆก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยนะ เพียงแค่เข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยแค่ล็อกอินต่างๆก็จะได้ของเยอะมากๆแล้วก็ผมเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะสามารถไปติดตามเพจเอาไว้ได้เพราะว่าเพราะว่าเพจเนี่ยคือจะแจ้งให้คุณเลยก็ผม เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมใน Idle ก็อย่าลืมโหลดเกมนี้ไปเล่นดูนะคือสนุกมากๆเลยถ้าจะเล่นมาก็เกมนี้ก็เล่นง่ายมากๆเลยนะแล้วก็มันมากๆด้วยสำหรับใครสนใจก็สามารถกดดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยก็ผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจของเกมนี้แล้วก็อย่าลืมโหลดเล่นเกมนี้นะโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าก็ผมขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะ See you again my friend บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าก็ผม